โรงงานของเราจะหมดอายุพรุ่งนี้แล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถนำไปได้ ลดราคา 90% ทั้งร้าน ลดราคา 90% ทั้งร้าน เครื่องตัดหญ้าลิเธียมจากเยอรมันนี้ มีกำลังแรงสูง ชาร์จเพียง 1 ชั่วโมงใช้งานได้ถึง 7 วัน ไม่มีหญ้าก็สามารถพรวนดินได้ มีหญ้าก็สามารถตัดหญ้าได้ ใครที่เห็นวิดีโอนี้วันนี้ ถือว่าโชคดีมาก วันนี้ผู้ผลิตให้ส่วนลดที่ใหญ่ที่สุดแก่เรา แค่คุณจ่ายค่าส่งและต้นทุน ส่งฟรีถึงบ้านทันที
ตอนมีกิจกรรมคุณไม่รีบซื้อ ตอนไม่มีคุณก็บ่นว่าแพง วันนี้เราตัดสินใจลดราคาอีกครั้งให้ทุกคน รีบซื้อเลย รีบซื้อเลย อย่าใช้เคียวที่เหนื่อยและทำให้มือเจ็บในการตัดหญ้าอีกต่อไป ได้ยินว่าคนรวยตอนนี้ใช้เครื่องตัดหญ้าอเนกประสงค์นี้กันหมด มันออกแบบด้วยสแตนเลสที่ยืดหดได้ ไม่ต้องเติมน้ำมัน ไม่ต้องเสียบปลั๊ก และมีกำลังแรงสูง ตัดหญ้าเงียบไม่รบกวนคนอื่น ภรรยาใช้คนเดียวที่บ้าน ไม่ต้องกังวลว่าจะเมื่อยมือ มีมันไม่ว่าจะตัดหญ้าหรือตัดกิ่งไม้ เก็บข้าวสาลีหรือข้าวโพดก็สะดวกมาก ตัวเครื่องทั้งหมดหนักเพียง 3 กิโลกรัม เก็บเข้าก็ไม่เปลืองพื้นที่ เป็นของดีที่ทุกบ้านควรมี เครื่องตัดหญ้ารุ่นใหม่ที่อัปเกรดจากโรงงานของเรา มีกำลังแรงสูงขึ้น หมุนได้ 60 ล้านรอบต่อนาที หญ้าเล็กๆ ตัดแล้วล้มทันที กิ่งไม้ตัดแล้วขาดทันที ใช้งานได้นาน ผู้ชายทำงานต้องมีเครื่องมือที่ดี เรายังแถมหัวตัด 8 ชิ้น ใบเลื่อย 3 แบบ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างตอนนี้ ส่งฟรีทั่วประเทศ จะส่งถึงบ้าน
ตั้งแต่ซื้อเครื่องตัดหญ้านี้มา ภรรยาไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านชั้นบนในการตัดหญ้าอีกต่อไป ไม่ต้องเติมน้ำมัน ไม่ต้องเสียบปลั๊ก ใช้มือเดียวก็สามารถใช้งานได้ ใช้ได้นานแค่ไหนก็ไม่เหนื่อย ตัดหญ้าได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ปรับความยาวและมุมได้ตามต้องการ เวลาตัดหญ้านานแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องปวดหลัง แบตเตอรี่สองก้อนสลับใช้งาน ใช้งานได้นานขึ้น สั่งซื้อตอนนี้แถมหัวตัด 8 ชิ้น ตอบสนองทุกความต้องการของคุณ รีบหน่อยเพื่อนๆ ที่ยังไม่ได้สั่งซื้อ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว ดูรถสองคันนั้นของเราวันนี้ รถสองคันนั้นเต็มแล้ว พัสดุกำลังจะถูกส่งออกไป หลังจากกิจกรรมนี้ผ่านไป เพราะวันนี้เรามีการสนับสนุนให้กับทุกคน นี่คือคำแนะนำจากใจ ซื้อแล้วคุณจะรู้ว่ามันดีแค่ไหน บริการหลังการขายยาวนาน ถ้าคุณได้รับแล้วไม่ชอบ คืนเงินให้คุณได้ตลอดเวลา ราคาวันนี้เหมาะสมมากจริงๆ ถ้าทุกคนคิดว่าดีก็ซื้อเลย